เอา ถ้ามึงเก่งหลาย กูทายมึงเนี่ย
เอาดิ เอา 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 เอาเว้ย
ไอ้
อะไร
มีคำว่า
ใบ้มา
มา ใบ้เลย
มีคำว่า สุด ไอ้มีคำว่า
จังหวัดใช่ไหม
เป็นจังหวัด แต่ว่า
ไม่บอกคำว่า เอาเป็นหลักๆ ของเขา
ใกล้เคียงที่สุดของบุรี ใกล้เคียงที่สุดของบุรี
บุรี
ใกล้เคียงที่สุดของบุรี จังหวัดอะไร
ไม่ จังหวัดนี้ไม่มีคำว่าบุรีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ใกล้เคียงที่สุดของจังหวัดที่ว่าใกล้เคียงที่สุดที่
อะไรวะ
ใกล้เคียงที่สุด
บอกเดียวแล้ว
ใกล้เคียงที่สุดครับ ที่ของจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี
เออ ผมบอกเสียแล้ว
สุพรรณบุรีนี่ใกล้ๆ กับสุพรรณบุรี ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ ที่ลงท้าย
เอาเสีย เอา
ที่เหมือนลงท้ายด้วยบุรี
ถือของคืนนะ เล่นเขาไปเยอะด้วย
อ่างทอง
ไม่ใช่ครับ
นครสวรรค์
ไม่ใช่ครับ
กี่พยางค์ กี่พยางค์
เอาพูดง่ายๆ ก็คือ มันจะเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยครับ แต่ว่าหนึ่ง มีจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย
เออ
ในของภาคกลาง
มันแม่นภาคกลางบ่ละอั๋นเอ้ย
เออ ภาคกลาง ภาคกลางใช่ไหม ดูช่วยนะ ภาคกลางใช่ไหม เดี๋ยวกูหลง เดี๋ยวกูหลงภาคกลางใช่ไหม
มันจะลงท้ายด้วยบุรี
บุรี ยาสูบ บุรียาสูบ เดี๋ยว เดี๋ยว กี่พยางค์
ตัวนี้เหรอครับ
มึงอ่านภาษาไทยออกไหมเนี่ย กูถามจริงๆ
อ่านออกครับ
อ่านออกนะ
สี่นะ สี่
เออ เดี๋ยว เอาละ ถ้ากูตอบน้อยหรือมากกว่า เขาว่ากูแน่เลย เออ ภาคกลางเหรอ สุโขทัยไม่ได้ ไม่ถูก
สาม สาม เฮ้ย ภาคกลาง เอาเรื่อง
เออ โอ้ กู ทำลาย แม่กูติด กูว่ากูต้องติดโรคกับมึงแน่เลย กูจำคิดอะไรไม่ออกเลย
คิดได้ 6 นาที
เออ
ใบ้หน่อย ใบ้หน่อย พี่อั๋น เอาอีกหน่อย
ในจังหวัดที่อยู่ที่แถบใกล้ของเมืองกรุงเทพฯ ที่
อ๋อ
ที่
ปทุมธานี
ไม่ใช่ครับ
ปทุมธานี ไม่ใช่อีก นนทบุรี สมุทรสาคร
ไม่ใช่ครับ
สมุทรปราการ
ไม่ใช่ครับ
สมุดดินสอ
เดี๋ยวครับ
ไม่ใช่ครับ
แต่ผมช่วยเถอะ ไม่งั้นจะทั้งวัน
อะไร
ไม่ใช่ภาคกลางครับเสี่ย
นั่น
ภาคใต้
ครับ เอาเลย โอ้ มันจะว่าถามมันถูกไหมยังถามอยู่ดิภาคใต้ใช่ไหม
จังหวัดที่ทายนี้คือภาคใต้นั่นแหละ
เอาแล้วไม่พูดในภาคกลาง
ในของภาคกลางในของภาคกลาง
ของภาคกลาง
อันนี้คือพยางค์ที่ให้ความหมายที่ว่าค้นหาให้ค้นหา
อะไรเนี่ยเอาจังหวัดเดียวพอแล้วมั้งคลิปนี้ ภาคใต้กี่พยางค์สี่พยางค์ถูกไหมสี่พยางค์ถูกไหมเออ
สี่พยางค์
สุราษฎร์ธานี
ถูกต้องครับ
เอ้าราชอันนี้เอ้าถูกง่ายแท้
เออ
เออ
ใช่
ชลบุรี
อะไรเกี่ยวกับบุรีวะเออเกี่ยวอะไรกับบุรีถามหน่อย
ให้ทายคือว่าสุราษฎร์ธานีมันจะมีคำว่า อันนั้นคือราชบุรีใช่ไหมอันนี้ก็มีคำว่าราชไงผมก็เลยให้ว่ามันใกล้เคียง
โอ้โหแม่งโคตรลึกซึ้งเลย
มันต้องถ่ายลึกๆข้ามนั้นมันจะง่ายไปไง
เออเอามาจังหวัดต่อไป แต่ที่สำคัญมึงต้องบอกภาคให้ถูกก่อน กูหลง
เอาภาคใต้นะ
ถูกไหมถูกไหม
ภาค
เอาภาคใต้อีกแล้ว
แต่ภาคใต้ จังหวัดที่นี่คือพูดง่ายๆก็คือ มันจะมีคำว่าเต่าอยู่ที่ภาคใต้ เนี่ย เต่าอยู่ที่ภาคใต้นะ
เต่าอยู่ภาคใต้
เต่าอยู่ที่ภาคใต้คืออะไร
เต่าอยู่ที่ภาคใต้
เออ
ตายอยู่ที่ภาคเต้าอะไรวะเต่าอยู่ที่ภาคใต้
เต่าอยู่ภาคใต้ที่จังหวัดอะไรภาคใต้
เกาะอยู่นี่เกาะเต่าเกาะเต่าไม่ใช่ไปเกาะเต่าตะวันออก
ไม่
มีเต่าอยู่ภาคใต้เหรอเต่ากี่ภูเก็ต
ไม่ใช่ครับ
ประจวบ
ไม่ใช่
ชุมแพ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ชุมพรชุมพร
ไม่ใช่
ระนอง
ไม่ใช่ครับ
สุราษฎร์ธานีตอบไปแล้ว
มันมีเต่านะครับ
มีเต่าเหรอ
ใช่ครับ
พังงา
หนัก
แค่คำเนี่ย มันไม่ได้ยาวครับ แค่คำเดียว
แค่คำเดียวตัง
ถูกต้องครับ
ทำไมอ่ะอะไรเกี่ยวกับเต่าวะ
ก็เต่าตอเต่าขึ้นก่อนไงครับ
ตัวเต่าที่บอกคืออะไร
ก็ตังแล้วต่อรอ
เต่าครับ
อ๋อไม่มีเต่า
มีเต่า
โอ้ยหามึงเลยรู้ที่มันตัวเต่า
ใช่ครับ ให้รู้จักความหมายเอาครับ
มีความหมายแต่ไม่หมายความ
เออ
เอาเอาต่อไป
จังหวัดนี้ก็คือ เป็นจังหวัดที่สองพยางค์นะครับ
อืม
สองพยางค์แล้วก็
จังหวัดภาคไหนภาคไหน หรือว่ามีอะไรบ้างมาก่อนไม่ต้องภาคก็ได้
อ้าวคือจังหวัดนี้มันจะเป็นเมืองที่มีมหาอำนาจมากเลย
มหาอำนาจมากเลย
มหาอำนาจ
ไม่ใช่อำนาจเจริญนะ
ไม่ใช่ครับ เป็นเมืองที่มีมหาอำนาจ
ที่มีมหา
มหาอำนาจ
เมืองที่มีมหาอำนาจแล้ว
นครนายก
ไม่ใช่ครับ
เอาสองพยางค์
ใช่ครับ
ลำปางลำพูน
ไม่ใช่ครับ
สองพยางค์
แต่ผมไม่ได้บอกว่าภาคไหนนะ
เอากูคืนแล้ว
เป็นเมืองที่มหาอำนาจนะครับ
กระบี่
ไม่ใช่ครับ
ภูเก็ต
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อีกเหรอ ขอนแก่น
ไม่ใช่ครับ
สองพยางค์ สองพยางค์ หนองคาย
ไม่ใช่ครับ
ใบ้อีกหน่อยดิพี่ ใบ้อีกนิดนึง อีกนิดนึง
เมืองที่มีมหาอำนาจนะครับ
ที่มีมหาอำนาจ
เขาสามารถที่จะทำให้เกิดมีชัยชนะได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม
พิจิตร
ไม่ใช่ครับ
เชียงใหม่
ไม่ใช่ครับ
เชียงราย
ไม่ใช่ครับ
กูว่ากูใบ้ กูเอาคำใบ้จะทายง่ายกว่าไหมวะ <laughs> เออ ชนะ
สอง
ชัยนาท
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอ้า ทำไมอะ มหาอำนาจยังไงวะ
ก็ให้แปลไป มีคำว่านาจอยู่ข้างใต้คือมหาอำนาจ ชัยชนะก็คือให้คิดว่า
อ๋อ
เอามาใส่กัน
อ๋อ
แปลไปใช่
เออ เอา โอเค เยี่ยม ก็ทำไม่ได้คำใบ้นี่กูทายไม่ถูกเลยนะ ทายถูกยัง ทายถูกคำใบ้แล้วเนี่ย
ต่อไป
ต่อไป เป็นเมืองที่แบบว่า เป็นแบบว่ามีเหมือนมรดกของอุดรนะ เหมือนมรดกของอุดรเนี่ยคือว่าอะไรนะ
บ้านเชียง
บ้านเชียง
เนี่ย นี่ก็ใบ้ดี นี่ก็
ใบ้ดี ใบ้ดี
แต่ว่าอันนี้บอกเลยว่า มันอยู่ไกลมากอะ จังหวัดนี้ไกลที่สุดเลยนะ
ไกลที่สุดเลย ระยา
ไม่ใช่ครับ
ในจังหวัดระยามีไหม ยะลา
ไม่ใช่ครับ
ไกลที่สุด เชียงราย
ถูกต้องครับ
เอา โอเค แล้วเกี่ยวอะไรกับมหา กับเชียง กับ
คือความหมายให้แปลจาก
มีพวกบ้านเชียง
บ้านเชียง อ๋อ มีคำว่าเชียง
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือง่ายอยู่ เพราะว่าดูว่าจะตอบได้อยู่หรอก เพราะว่าผมก็แปลมาจาก
ใจเย็นพี่อันนี้ ข้อนี้ให้ไปหน่อย ให้ไปหน่อย
ครับ จากบ้านเชียง บ้านเชียงอุดรอย่างเงี้ย แปลไป ให้มองข้ามไปแต่ไม่ใช่อุดร
เออ เอา โอเค นักภูมิศาสตร์ จังหวัดสุดท้ายยัง
สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
อันนี้ก็คือจังหวัดนี้นะ มันเป็นจังหวัดที่ว่าเคยมีตำนานเรื่องแม่น้ำมาก่อน เรื่องแม่น้ำ
แม่น้ำก็หนองคาย
ไม่ใช่ครับ
นครสวรรค์
ไม่ใช่ครับ
แม่น้ำ
เพราะว่าเอาง่ายๆก็คือทำให้มีทรัพย์ประเสริฐมากขึ้นอ่ะ
มีทรัพย์ประเสริฐ ไม่รู้จักไหม ไม่รู้จัก
มีทรัพย์ประเสริฐมากขึ้น
ทรัพย์ประเสริฐมากขึ้น
ถูกใจ ใจเอาคืนนะสะใจเลยนะ
มีทรัพย์ประเสริฐมากขึ้น ตัวนี้จะยากนิดนึงนะ
นิดนึง นิดนึง
ทรัพย์ประเสริฐมากขึ้น
ยากนิดนึง
อุบล
ไม่ใช่ครับ
นนทบุรี
ไม่ใช่ครับต้องใช้เพิ่มตังค์ให้ไหมถึงจะทายได้
เอาวะ
อันนี้มันยากขึ้นแล้วเหรอพี่
แม่น้
เคยเห็นไหมจังหวัดที่คำชื่อที่ว่ามีทรัพย์ประเสริฐแต่ว่าจะมีคำหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยก่อนทรัพย์ประเสริฐ
เออดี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 
อะไรวะ ทรัพย์ประเสริฐอะไรทรัพย์ประเสริฐวะนครพนม
ไม่ใช่ครับสองพยางค์นะ
เออสองพยางค์เหรอ
สองพยางค์ใช่
ระยอง
ไม่ใช่ครับ
ทรัพย์ประเสริฐอะไรวะอะไรทรัพย์ประเสริฐ
อันนี้จะยากอันนี้จะยาก
เอ้ยยากเลยเหรอ
ตัวสุดท้ายที่ผมจะทายให้ว่าเฮ้ยถ้าน่าจะไอน่าจะรู้จักยากเลยล่ะเอา
ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมานี่ดูแค่อันนี้ถือว่าตอบให้ได้นะยาก
เออถึงคิงมัน
อะไร
ที่บอกได้อย่างนครสวรรค์กูว่า
ที่ ที่มันขึ้นต้นด้วยที่มันขึ้นต้นด้วยที่เขาเคยมีคำว่าขึ้นต้นก่อนทรัพย์ประเสริฐนะที่ว่ามีคำว่าทรัพย์ลงท้ายก็ได้เหมือนทรัพย์
เจริญ
เหมือนทรัพย์สินในบ้านเราอย่างเงี้ยทำให้ร่ำรวยอย่างเงี้ย
เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องกับคำกับพยางค์ที่สองครับ
เกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง
ที่อธิบายทั้งหมดเนี่ยอธิบายคำที่สองคำเดียว
เหรอแล้วกูจับใจความไม่ถูกเลยสองพยางค์
ใช่ที่ว่ามี
เลย
ไม่ใช่ก่อนที่จะมี ยากนะครับที่จะต้องโดนยากก่อนที่จะมีคำว่าไอ้ที่เขาพูดกันล่ำลือกันว่าก่อนที่จะมีคำว่าทรัพย์ลงท้ายอ่ะ
กูไม่ฟังดีกว่ากูทายเลยดีกว่าอันไหนที่สองพยางค์
ทรัพย์ประเสริฐอย่างเงี้ย
เออทรัพย์ประเสริฐอย่างนี้
ก่อนที่จะมีคำว่าทรัพย์ประเสริฐ
ทรัพย์ประเสริฐ
ต้องผ่านคำไหนก่อนนะครับ
จะต้องผ่านคำไหนก่อนอะไรวะใครรู้บอกผมหน่อย <laughs> งงที่หมายเลยอันนี้ทรัพย์ประเสริฐกระบี่
ไม่ใช่ครับ
พังงาภูเก็ต
ไม่ใช่ครับ
สองพยางค์ใช่ไหม
สองพยางค์จังหวัดในประเทศไทยแต่ผมไม่บอกว่าภาคไหนนะ
ให้100บอกหน่อยอยู่ภาคไหน ไม่เอาอีกเป็น200บอกหน่อยอ๋อใจแข็ง
โอ้ย
ใจแข็ง
ลำพูน
ถูกต้องแล้ว
เอาไปเสียถูก
พูดไปเฉยๆเลยไม่เกี่ยวอะไรกับลำพูน
เพิ่มพูนไงเสียพูนทรัพย์
เออ
ความหมายที่แกจะอธิบาย
เพิ่มพูน
เดียว
ทรัพย์
แล้วอะไรลำล่ะเกี่ยวมีลำไหม
ไม่ได้พูดมามีแค่คำ
มันจะเป็นแบบว่านี่คำสองนี่พูนทรัพย์ประเสริฐอย่างเงี้ย
นี่แล้วกูประหยัดไป200แล้ว
หมดยังเฮ้ยยังมี
ยังเหลืออีกเหรอเอามาคลิป15 นาทีไปเลยมา
12 นาทีแล้วเดี๋ยว
<coughs> ไอ้ที่จังหวัดนี่นะพูดง่ายๆก็คือ มันจะเป็นจังหวัดที่มีปลาสามารถเข้าไปอยู่ได้ มีสัตว์น้ำเข้าไปอยู่ได้
อ๋อเฮ้ย
สระแก้ว
ไม่ใช่
ใบ้ดี
มีปลาเข้าไปอยู่ได้ มีสัตว์น้ำเข้าไปอยู่ได้
ครับ
มีสมุทรสาคร
ถูกต้องนะครับ
เอา
ขอครับ อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ใบ้ดี ใบ้ว่าทำไมถึงเป็นคำใบ้อันนี้
มันคือสมหาสมุทรไง
อ๋อ สมุทร
เออ
มหาสมุทร ใช่ อาจจะลึกๆนิดนึง ต้องทายเอาอย่างเงี้ย
ทำไมแล้วไม่บอกว่าเอาให้ดินสอเขียน
มันจะต้องแบบว่าต้องทาย มันจะง่ายเกินไปไง ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้
เออ โอเค เอา
หมดแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับเงินรางวัล ขอบคุณมากครับพี่อั๋น ขอบคุณครับ
ครับ ครับ